ที่เนี่ยผมตายอะ
เออ
ผู้ใดฮักผมก็ไปงานศพผมแหน่ งานศพก็สิอยู่นี่ล่ะ เขา งานนาแกน่ะ
เอามาได้เกียร์
เดี๋ยว
เอาเจนี่เนาะ
ครับ
เนี่ยเจนี่จัดการให้
ครับ
เนี่ย
อ้ายเราสัญญา
เราถามหาอยู่เราถามหาอยู่ ว่ามันนอนอยู่หั่นละว่าซั่น
อ้ายเราสัญญาแล้ว
ไอ้เราสัญญาแล้วบ่เออจะเบิ่งแง่กันคือเก่าหั่นล่ะ
ว่าสิเผา
สิบ่ได้ทดสอบเมียใหม่มาจัก
เด้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับพี่น้องครับ นะครับแมส อันตรายสำหรับคนที่เป็นโรค วัณโรคนะครับเนาะต้องใส่แมสตลอดเวลาครับเบิ่งสภาพแมสเพิ่นแล้วคือจะ ได้เชื้อโรค เป็นอันตรายต่อสังคมนะครับโรคนี้ นะครับเสื้อครับเสื้อกกแต้ แล้วก็เสื้อเจดินเสื้อรถแห่ที่บ่ค่อยได้ใส่เนาะ นะ เบิ่งกันไปซ้ำตายพี่น้อง มันมาซื้อแม่นเห็น FC คอมเมนต์มาว่า ซื้อแม่ไปฝากแล้วแน่ว่าซั่นเพราะว่า เป็นโรคติดต่อทางลมหายใจมันต้องซื้อแม่ ฮัลโหล
<laughs>
เออ อะไรกันเท้าเรียบร้อย อันนี้แม่ เอาไปใส่เก็บปากเจ้าของไว้ อย่างสังคมรังเกียจ นี่เสื้อ ใส่พวกแต่ไว้เลย ยังนะฮะเนี่ย
เสื้อตัวนี้สีดำนะเปิดดูดิเสื้อ
ใช่
ไม่ใช่อีกตัวหนึ่งอะสีดำอันนี้
โอ้นี่
<laughs>
เสื้อเลยเสื้อเยอะนี่นะ
แล้วก็ปอบยายมากับมี
เสื้ออะไรอีก
ปอบยายมา
ไหนดูสิ
เราเล่นอยู่เด้ตอนนั้นน่ะตอนนึงน่ะมีอยู่ตอนนึงเด้
โอ้ได้เรียนอยู่เคยเบิ่งมาครับ ปอบยายมาแห่งทุ่งหมาหอนตอนที่หนึ่งแดงเป็นฤาษีจับปอบทวงน้ำ
<laughs> ผู้ใดว่าทันได้เห็นได้เบิ่งเด้อนี่
ใครยังไม่ดูตั้มวังดู่เล่นหนังนะครับเข้าไปดูได้นะครับที่ช่องกกแต้สตูดิโอนะครับ YouTube นะครับ เปลี่ยนเป็นพระฤาษีไม่กระเท่านี้ละ อ๋อนั่นมันคืออะไรเอ้า ไปใส่
นี่ก็รู้แท้
นี่ก็เสือรถแห่รุ่นแรก โอยเสียกชาวจนนี่มือปราบ
นี่เมื่อก่อนชื่อช่องนี้
แต่ก่อนชื่อช่องนี้ครับหลังจากที่ขายรถแห่แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อใหม่เพราะว่ามันขายไปแล้วเนาะ
รถแห่คุยเสียกซาวในตำนาน
นะครับ สั่นเบิดเหรอเอาไว้แล้ว กินแล้วบ่เขา
ที่ไหน
กินแล้วบ่
คุณตัวเรา
เออลูกพี่เจ้านี่มาหาบ่ให้เราถามอยู่
ตัว
ไม่เห็นบ่ เห็นเราโทรหา พี่เจ้านี่โทรว่าถามข่าวว่าอยู่ไสมันอยู่บ่เก่าอยู่บ่เห็นบ่ แสดงว่าท่านมาถามไปซื้อ
เพราะเลาบ่แข็งแรงหลายเติบเดะล่ะเนาะย่างยากอะเดะ
เมื่อยวะ ยังไรเมื่อยเมื่อย
หอบหอบ
หอบ เว้าก็เมื่อย
กลับไปเบิ่งเพลงเจ้าน้ำตาลขี้ไก่เดือนเนี่ยโอ๊ยตอนนั้นเลาบักหล่อเป็นพระเอกพู้นเดะ
เป็น พระเอก MV เพลง น้ำตาขี้ไก่เดือนนะครับสี่แสดงกับน้องวิเนาะ ปาร์คสีเรื่องใหม่เป็นคนขับร้องเอาไปเบิ่งนะครับเด้อเพลงนี้เพลงนี้ว่ามวนเด้อ
ให้เลา ให้เลาใส่แมสสิได้ไปถ่ายใกล้ๆนำจักหน่อย
ใส่แมสใส่อันถอดแมสใส่
หอบก็เลยตัวขึ้นมัน
เมื่อยหายใจบ่ออกวะ
อ๋อๆ
หายใจบ่ออก
แบบ หายใจบ่ออกเนาะ คน นี่จอร้ายอยู่ครับ ต้องมีการ จัดการ มันหลายโหดเนาะ อาจจะเป็นแหล่งรวม เชื้อโรคที่เราบริวารเลยนะเจ้าลูกเต่าเจ้าพ่อคนใด ใช่เมื่อนี้น่ะนะ อ๋อสั่นอยู่นั่นนะอันนั้นคือข้าวก็ตั้มวังดูอยู่
เออ เพิ่น เพิ่นเมาหรือจั่งใดเนี่ยฮึนั่นหรือว่าเพิ่นป่วยเลาบ่สบายคือกันบ่
เราได้
กินเหล้าหลาย อ๋อแสดงว่าเมาเรา กินเหล้าหลายก็
เราป่วย บ่กินข้าว
กินแต่เหล้าเขาบ่กิน
อืม
บั้นปลายของชีวิตก็จะมีความสุข ซ้ำนี่แหละติ หรือว่าจังได เนาะ เออ
ขอบคุณเฮีย
ว่า
ยังมีน้ำใจแล้วก็ ดูแลผมมาตลอด
เออก็จะมาเบิ่งมาแย่งนี่ล่ะคันอยู่นี่คันหนีไปเบิ่งไหนก็บ่ได้เบิ่ง
เออไปบ่ได้แล้ว
เบิ่ง นี่ล่ะขึ้นฮอดสมัย เสียงของเรา เออ อันนั้นน้องเมาเรามายังกันนะ นอนตากแดดอยู่หั่นบ่ โอ้ยมาแต่ไสเนาะ ลูกเต้าบ่มีบ่
นอนอยู่นี่ ทุกคนสี่คนห้าคน
นอนอยู่นี่ ห้าหกคน แม่นบ่
แม่น
เปิดก็นอนอยู่นี่บ่ครับ
อืม
นอนตากแดดบ่ฮ้อนบ่ เขาเวลาเข้าห้องน้ำไปเข้าไสเวลาอาบน้ำ
ร้านนี้บ่
ฮะ
ผมเขาร้านนี้บ่
ร้านไหนเอาทางนี้บ่ ทางท่าโอ้เขาก็ ใจดีอยู่ตัวแล้วเนาะ เอา งาม
เรา ไปบ่เป็นแล้ว
ย่างบ่ได้จังบ่
อยู่ที่ทรง
ขี่ได้ชงโอ้ เฮ็ดจะได้บาดนี้เปื้อนจังซั่นบ่
พอเขากินเจ้า
เอาขอแบ่งให้กินอยู่มื้อเช้าเนี่ย
โอ้ ที่ตนศาสตร์เนาะ
ขี่ไก่ให้ ขี่ไก่ให้
ท่านอยู่นำกันที่ตนศาสตร์ไปบ่เปลี่ยนนะว่าซั่นขี่ใส่ทรงใส่เสื้อล่ะ แต่มองดูก็ซื้อให้มาซอกก็แบ่งให้กิน ก็ได้ประทังชีวิต ซ้ำนี่ล่ะคนเฮาบัดไปชีวิตก็สิบ่คิดจังนั้นติ เนาะ
คือมันอะ
ฝากไว้เป็นบทเรียนในชีวิตครับเอาไปใส่ในชีวิตประจำวัน
เจ้าหนักเท่าใดเนี่ยตอนเนี้ยตั้มเจ้าคือจ่อยคักแท้
49
49
29
29
29 กิโล โอ้จะไปตีมวยเลยวะ <laughs> ตีมวยตีกันไปหน่อยพอหาโป๊กเลยเนาะอนุบาล
ลง ลงจากโลนี่ลงจากโล
46
อ๋อตะกี้46เหลือ29
ไหวลงเลย
รู้สึกว่าเราแบบว่าแบบสุดหลายเติบโทรมลงหลายอยู่ค่ะ
เมื่อยแห้งมันซะ
อืม
ผู้ใด
ย่างไกลก็ว่าได้ต้องพัก
เนี่ย
ต้องพ่นยาตลอดเวลา เวลาเมื่อยก็พ่น ใส่เมียได้ก็หายใจบ่ออกมันเมื่อยไว้ ก็ยืน ห่างๆหมู่เอาล่ะ
หลาย
หน่อย
ต้อง
มองอย่างนี้ก็เป็น
พ่นยา
ต้องได้พ่นยาตลอด
จักเทื่อพ่นเทื่อนึงเถิงมาไหนพ่นเทื่อนึงยามเมื่อยบ่
10 นาที
10 นาทีพ่นเทื่อนึง
10 นาที
เมื่อวานซื้อมาให้ละ2 อัน หอบ
เราบ่อยากกลับบ้านดิ ถามเราเบิ่งดูว่ากลับบ้านแล้ว
ถึงบ้านเลย
เราบอกอ๋อเราไม่มีบ้านเหรอเจ้าบ่มีบ้านนั้นบ่ตั้ม
มีอยู่ครับแต่ว่าผมไปแล้ว
มา
จากเขา
ญาติไล่
ขออนุญาต
ญาติบ่เอา
การเบา มาเซ็นอยู่อุดรน่ะ
อืม
โอ้เที่ยวไปอุดรตอนนั้นบ่
บ้านผมหลังบักใหญ่
นั่นนะบักใหญ่
หลังใหญ่
พี่น้องก็มีอยู่วันซะ
ใหญ่กว่า ใหญ่ ใหญ่เด้
พี่น้องหลายอยู่
น้องหลาย
แต่ว่าไปแล้ว เขาบ่ต้อนรับ
พ่อแม่ตายคือ
เขายึดเอาเหรอ
เขา ตายเอา
อ๋ออ้ายเอา
เอาเมียอยู่สมมุติอยู่นี่ โอ้เมียอยู่ มันเป็นโลงสิแล้วกันสังคมรังเกียจ จะว่าเนี่ยอะไรล่ะไง ต่างคนต่างแยกย้าย
แต่ว่าผม เนี่ย ผมถือ ที่แรกหั้น พอผมจึงได้มาอยู่อุบล ถูกไล่ออกจากบ้านก่อน
ไล่ออกจากบ้าน
มาอยู่อุบล มาผู้เดียว มีเงิน60 บาท จากอุดร
แม่ว่าบ้านแม่อยู่อันซอยวังดูนี่แม่นอยู่บ่แม่เลี้ยงบ่ได้แม่ยัง
แม่บุญธรรม
แม่บุญธรรม
แม่
อ๋ออยู่วังดูแม่บุญธรรม ตอนนี้เราก็ยังอยู่หรือเสียชีวิตแล้ว
อยู่
ก็บ่อยากไปกวนเลาเนาะหรือจั่งใด
บ่
เดี๋ยวไปกวน
โรคก็ย้าน
ได้ก่อน
โรคก็ย้านคือกัน
เพิ่นก็ย้านโรคคือกัน
อ๋อยาโรค ธรรมดาละ เมื่อรักษามันเศร้าเนาะแต่ไปใช้มาใช้มันก็ยากละ ไม่จำนึงก็
อ๋อมันบ่ทนดอก
ยังว่าเนาะ มีลา ชีวิตคนเฮา บัดไปชีวิตกัน บ่มีเงินมีทอง กะเนี่ยพี่น้องกะ นี่นะครับอย่าว่าหลายเนาะ ทุกคนว่าพอดีนี่จังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานนี่เขาว่าพยายามมาล่ำเขาว่า แม่นอยู่บ่แม่นความบ่แม่น มันมีหยังที่โตมานี่พี่น้องนี่
ตอนไปอยู่กรุงเทพก็ส่งเงินให้เขาอยู่
ตอนไปอยู่กรุงเทพส่งเงินให้เพิ่นอยู่
แต่ว่าก็ พ่อไปอยู่อุดร ไปอยู่ไปนอน บ้านสร้างบ่แล้ว บ้านนา
เออ
มันเป็นที่ ประมาณไร่หนึ่ง บ้านอยู่หั้นประมาณห้าหลัง
ไร่หนึ่งสร้างอยู่หาหลังอยู่ดอนบ่
ติดกันแม่น ห้าหกหลัง
เออ บ้านอยู่ดอนหาหลัง
มีแต่หลังใหญ่ๆ
มีแต่หลังใหญ่ๆ
เอื้อยแม่น้องแม่ ของเพิ่นแม่
เลามีพี่น้องจักคนน่ะ
แม่แท้ๆบ่ แม่บุญธรรมอีก
น้องแม่
โอ้น้องแม่
น้า
โอ้เป็นหน้าน้องแม่
แม่น้าอือ
เพิ่นรับเลี้ยง
โอ้ลำเลียง
บัดนี้เพิ่นก็ให้ไปอยู่ ที่แรก ไปอยู่แล้ว โรงบาลปฏิเสธการรักษา เพิ่นก็เลยย้าน ลูกสาวเพิ่นนั่น โทรมาว่า มันสิติดหลาน
เออ
เลยย้ายกันไปอยู่ใต้เล้าเขา
เออ
ใต้เล้าเขาคอกไก่ เพิ่นก็บ่อยู่ บ่อยู่บ่ได้มัน ฝุ่นหลาย
อ๋อ
เอาเลยครับไปเลยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านมันก็รับรู้ ช่วยก็รับรู้ ญาติพี่น้อง น้าบ่มีสามไร่ พ่อแม่ตายแบ่งให้เขาก็โกงเอา
เออ
อ้ายก็เอา
ได้มันก็เอาหน้า
เอาเงินพร้อม
เอาเพื่อนพ่อ
บ่เหลือหยัง เงิน30,000ก็ให้หมื่นเดียว แม่ฝากไว้30,000
เจ้ากลับไปล่าสุดไปตอนไหนไปหาเพิ่นน่ะ
เพิ่นได้นี่
เจ้าเพิ่นก็ หาหมอให้อยู่วันซะ
มันเป็น FC
ไอ้ตอนนี้บ่
ของไอ้ตัวนี้
อ๋อ
มันก็เปิด
ไปแล้วเขาก็หาที่ให้อยู่
เพิ่นให้อยู่อยู่บ่
เออ
อยู่อยู่เพิ่นก็ไล่
แยกพี่ต้องหา
เพิ่นให้อยู่แต่เพิ่นก็ไล่นำ
พ่อเราไล่
อย่าง
ก็ย้านติดลูกเพิ่น
อย่างที่ลูกที่หลาน
ลูกติดหลาน
เออเป็นของเราละ เนี่ยเดี๋ยวความรักษามันหายเนาะ
พาไปหาหมอ หมอให้ยากิน กินได้3 เดือน 2 เดือน เขาก็ให้ไป
เออ
เขาพาไปบ่มีแรง
มีเงินพาไป
ผมบ่มีแรง
บ่มีแฮงพาไป
เราก็ไป เราบ่พาไป เรามีคนพาไป
หายเราเว้ากันเราก็แบบบ่ค่อยหายใจลำบากอะนะ
อ่ะนี่นะครับ ชีวิตห่างๆของตั้มวังดู่ เว่าไปยิ้มไปแล้วเขาจะว่าก็ว่าแล้วจะได้ใจกันหมดเนาะ คือเห็นตอนที่ ร่วมกันเนาะ สร้างความรำคาญให้พี่น้อง FC แต่มาอยู่ไม่เห็นกันก็จะเสียว่าจังไหน จะบ่ทักทายบ่ซอยกันก็ มันก็บ่แม่นเนาะขึ้นคืออยู่ร่วมกัน ก็ถึงแม้สิว่าตะกี้กับปากหมาในจังน้อย น้ำนั้นน้าพวกนี้ แต่ตอนนี้ เพิ่นก็ป่วยไปจังซี่แล้วก็ เอาไปเหตุกันซะเนาะ
ขอโทษ FC จากคำมึงด้วยล่ะ อันเคยด่าเพิ่นน่ะ เอ้าลองเบิ่งดู <laughs> เสียงใดแด่เด้อ อะ
เนาะ
ไปเบิ่งอยู่เด้อตอนเราถ่ายทอดสดนั่น
ว่าสิย่างไป ขอเงินอยู่ตลาดนี่
ยังบ่ฮอด
หอบเหี่ยวแตก
เหี่ยวแตก
จ้ะ
เหี่ยวจะส่งมาอยู่นี่
เหี่ยว
ไอก็สิบ่ไหว
ยัง ยกทายว่าปอดนี่คือ
บ่มี
ปอดนี่ถูกทำลายไปแล้ว
บ่มีแฮงแล้ว
ข้างซ้ายบ่มีข้างนี้เหลือหน่อยเดียว
ข้างซ้ายแล้วบ่มี
บ่มี
เหลือข้างเดียวหน่อยๆนึงก็ได้หายใจ
หายใจบ่ถึงปอด ทรมาน
ประมาณเนาะนี่แหละครับ จากนักประพันธ์เพลงน้ำตาขี้กระเดือนนะครับก็ นี่แหละครับสภาพ ตามยถากรรมเวรกรรมที่คิด ไปคล้องเองกะ
มีส่วน
ช่วยเหลือคือเก่าละ หักแพงกันคือเก่าหรือว่าจะได้กระซ้ำ
ฝาก FC เนี่ยผมตายเลย
พวก เนี่ย
ผู้ใดฮักผมก็ไปงานศพผมแหน่ งานศพก็จะอยู่นี่ล่ะ เขา งานหน้าแกน่ะ
เอามาได้แก่
เดี๋ยว
เอาจะนี่เนาะ
ครับ
นี่จะนี่จัดการให้
ครับ
เนี่ยครับ
อ้ายเราสัญญา
เราถามหาอยู่เราถามหาอยู่ ว่ามันนอนอยู่หั่นละว่าซั่น
อ้ายเราสัญญาแล้ว
อาจจะสัญญาแล้วบ่เออสิเบิ่งแง่กันคือเก่าหั่นล่ะ
ว่าสิเผา
สิบ่ได้ทดสอบเมียใหม่มาจัก พี่น้อง นี่แหละครับกับเบิ่งแย่งกันไปเนาะซ้ำตายจากกันที่จะได้เนาะ ว่าเนาเกิดมาแล้ว พอกันแล้ว ท่านพอกันแล้วก็ทำทาหมูจักกันก็บ่คือแล้วนี่ก็จะนี่แหละถ้าเราอยู่นี่จะมาอัปเดตนี่ละ มาถ่ายคลิปนี่เงินมากก็จะซื้อข้าวซื้อน้ำให้เรากินอยู่นี่ละแต่ว่า ก็ไปอยู่เอาไปอยู่น้ำก็บ่ได้เพราะว่ามีหม่องพักก็อยู่น้ำหมู่เรานี่ล่ะมีหมู่มีพวกเราอยู่นี่อยู่ มีหมู่กันครับ เวลามาส่งลูกก็จะซื้อข้าวให้สู้กินนี่ละเบิ่งแย่งกันไปตัว ผ้าห่มมีบ่ผ้าห่ม แนวคืนฝนตกสายก็ยังนอนนี่เนาะ
จอดเกียร์
แล้ววันนั้นจะเอาผ้าห่มมาอีก ผ้าห่มหมอนมีเนาะหมอน นะ
นอนในกระเป๋า
นอนกระเป๋านะแล้วมื้ออื่นจะเอาหมอนมาให้ครับผ้าห่มเนาะวันนี้ได้เสื้อแล้ว ครับส่งเดี๋ยวส่งจะหามาให้ไหม นะครับนี่แหละครับแล้วเดี๋ยว ไปย่างเบื้องนี้กินก่อน
ย่างตลาดนัด
เดี๋ยวจะเสียของมาให้กินนะ เดี๋ยวไปซื้อเขาให้เพิ่นกินแรงก่อน สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีพี่ครับลำรวยสุขสุขคนนะครับเด้อตับมังดูว่าท่านไผดากูรู้ว่าขั้นตายเนี่ยมาเผาแล้วเนี่ย <laughs> ทำสุดท้ายในชีวิตเผาไปสิเผามันได้แก่แล้วมันว่า เจ็บตัวเหตุบุญเนาะ บ่ตายง่ายหรอกไปทำนี่นะครับพี่น้องลำรวยสุขสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดี
เราก็ยังรู้สวัสดีนะเวลาจบคลิปอะ
เป็นตั้มวังดูนะครับเป็นคนที่นิสัยดี แต่ว่าเพิ่นสิเครียดไว้ ท่านไผว่าได้เพิ่นจะด่าทำไมตะกี้แต่จริงๆแล้วตั้มวังดูเป็นคนที่นิสัยดี ครับแต่ว่าท่าน FC มาแฝงเพิ่นได้เพิ่นก็สิลาซาลาซาเลยนะ
เออใจน้อยแน่จักหน่อย
คนใจหน่อยเนี่ยจังหน่อย นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีชีวิตครับ
เอ้า อีกแล้ว
อีกครั้ง